การทำกล่องไม้ใส่ดินสอปากกา ใช้เศษไม้หน้า2นิ้ว วัดขนาด 4 นิ้วครึ่ง 2 ชิ้น วัดขนาด 5 นิ้ว 2 ชิ้น วัดขนาด 3 นิ้วครึ่ง 2 ชิ้น วัด 6 นิ้ว 2 ชิ้น วัด 5 นิ้วอีก 2 ชิ้น สรุปมี 4 นิ้วครึ่ง 2 อัน 5 นิ้ว 4 อัน 3 นิ้วครึ่ง 2 อัน 6 นิ้ว 2 อัน เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยนะคะ เพื่อจะทำให้กล่องมันเป็นอย่างนี้ เสร็จเราทำการเลื่อยไม้เลยครับ หรือถ้ามีเครื่องก็ผ่าอย่างนี้เลยนะคะ ผ่าจนครบจำนวน 10 ชิ้น เราก็นำไม้จำนวน 10 ชิ้นมาขัดกับกระดาษทรายเลยครับ ถูให้เรียบเลยครับ นำไม้ 3.5 นิ้วทากาวเลยครับ วางด้านล่าง ทาไม้ขนาด 4 นิ้วครึ่งประกบเลยครับ ทากาวขนาด 5 นิ้ว ประกบเลยครับ ทากาวขนาด 5 นิ้วกับ 6 นิ้วประกบกัน ทากาว 5 นิ้วกับ 6 นิ้วอีกชุดหนึ่งเลยครับ นำไม้ที่เราเอามาประกบกับกาว มายิงเลยครับ ประกอบกันเลยครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเราจะนำกระดาษทรายมาขัดให้เรียบเลยครับ เก็บงานให้ละเอียดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้ว เราได้กล่องดินสอที่สวยงามแข็งแรงด้วยนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ
จากเศษไม้ที่ไม่มีประโยชน์ เราสามารถนำเศษไม้นี้มาทำให้สวยงามมีประโยชน์ครับ